สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ วันนี้พาคุณแม่เจลามาถ่ายแบบนะครับ สวัสดีครับคุณแม่ ปาด ไม่เตือนนะ ผมคือยาวเร็วแท้
จังว่า
โอ้โห
ใส่ครีม
มาแต่ใส อันนี้
เจ้าของนั่นแหละ
เออเมื่อนี้พาเพื่อนมาหนองนนใต้นะครับ บึงแห่งความรัก The Lake of Love บึงแห่งความรักวันสิมาถ่าย ถ่ายแบบ อ่า
เตี้ยเอาออกแล้วมั้ง
ให้
จีบบอก
ให้ ไอ้แบรนด์ DEEPER นะครับ ผมกาเซถ่ายภาพนิ่งไปให้เพื่อนนะครับเลย นัดเพื่อนมาเมื่อนี้
นี่นะครับ
นะครับ
มันลมพัด
ที่คิวได้สักคือไม่ได้มาสะ
บทสำบาย
อีคิวสบายอีกแล้ว
ว่าเพื่อนพามันไปถ่ายคลิปไปแล้วมันตากแดดมัน
อ๋อ เปลี่ยนกันบ่สบายเนาะเฮือนนี่ มาจากรอบแล้วนี่ฮะ
พาเพิ่นมารอบหนึงครับแต่ว่าผมก็มา
รอบหนึ่ง
บ่ได้เข้ามา
อ๋อบ่ได้เข้ามา
ผมก็มาหลายรอบ
มีแต่เล่นผ่านเพิ่นซื้อให้เบิ่ง
อืมทา อันนั้นใหม่ทาสีใหม่ไว้ทาเจ้า
งามได้ห่ะ งามเนาะ
<laughs> งามเลยเนาะ
มีบอนเล่นเล็กน้อย
แต่ว่ายาม
เออ
แล้วก็วิว
ฮ้อนนี่ยามฮ้อนมาบ่ได้
สงสัยสิเวทีแหละมั้ง
อืมถ้าผู้ใด อยากมาเที่ยวกันมาได้นะครับบึงแห่งความรัก The Lake of Love บ้านสวัสดิ์ ระหว่างบ้านสวัสดิ์ไปบ้านนาหวาย
อ่า
นั่งก่อนก็ได้ เหมือนเพื่อนทาหน้าแบบชมพูอ่องตองเลยครับ
อื
มากับน้องตั้งมื่อนี้
ม
<laughs> สีผมก็กับบอันนั้นกันเหย สีผมกับบคือกัน
มันอันนั้นนะมันมันลมพัดลมพัดแล้วเพิ่นอยากอันนั้นโลด
นั่งงั้นก่อนก็ได้หรือปูสารนะเพื่อนปูสารนะเพื่อนก็ได้มะนาว ปูสารทางเทิงผม
มันมีนัดแสดงเลย
อืม เอาขาตั้งกล้องกันสั่นมากันลืมชาร์จแบตเมื่อคืนนี่ฮะเบิร์ดซับ ก็เลยได้ชาร์จ ไหนเพื่อนพักก่อนนะครับเดี๋ยวผมสิไป อันนั้นอีกทีนึง
เบรกรถหลุด
อ๋อ
แล่นไปก็บ่ได้
เอ๊ะขี่พอดีแหละ เนาะนั่งก่อน พักก่อน อะไรแบรนด์เอามาดูผลิตภัณฑ์ DEEPER มีอย่างไร
อืม อันนี้ได้มัดไว้ขนาด
เพื่อนใช้ทุกอันแล้วนี่ฮะ
หวีนะ
ฮะ
ค่ะ
จะใช้ทุกอันแล้วนี่
บ่ได้เอามาในของแม่
บอกเออบอกเป็นอย่างนี้คือสิให้มันแกนเจ้าเจ้าใช้ทุกอันแล้วนี่
แม่ก็ใช้อันนี้แล้วก็ใช้อันครีมกันแดดแล้วก็ใช้สบู่
อ่า อันนี้มันสิเบิร์ดมันมันเพื่อนส่งไม่สองอันให้เจ้าหนึ่งให้คนหนึ่ง
แม่น
อันนี้เป็นเซรั่มมันใช้อยู่แล้วแล้วก็
ใช้
ไอ อันไม่แต่ก็ให้นี่ สเต็มเซลล์
สเต็มเซลล์
สเต็มเซลล์แล้วก็ครีมกันแดด
ครีมกันแดดแล้วก็สบู่หน้าขาว
สบู่ ใช้เบิร์ดทุกอันแล้วไม่หนอเจ้าฮะอันนี้ก็ใช้เบิร์ดทุกอันแล้ว
ยังครับ
เพิ่งอันสบู่เพิ่งได้ใช้สองเทื่อนึง
สองเสื้อเออ
ผมได้ใช้แต่
อันนี้หัน
สบู่กับตัวนี้ครับ
แม่ใช้บัดใดหน้าแม่คัดเข้าคัดเข้าแล้วมันก็เลยซ้ำ
กับ ตัวกระป๋องน้อยๆนะครับ
เป็นแต่อันเลย
อันนี้มัน แม่ก็เลยอันนี้ดี
อ๋อแต่ว่าอันนี้จะบ่ได้ใช้เราใช้อะไรสเต็มเซลล์
ได้ใช้แต่ว่าหันพูดถึงว่าทดลองหะนะทดลองเบิ่งหะนะ
อ่า มันเป็นจังไรก็
แต่ว่าอันนี้ดีกว่าเลย
อ๋อมันถือผิวกับเจ้ากว่า
อืมเห็นบอกมันเนียนกว่าที่แม่ไปฮะ
อ่า อืม แต่ว่าสสเต็มเซลล์มันเป็นจังไหนก็มันนุ่ม
เดี๋ยวแม่มาใช้อันนี้ นี่เด้นี่นุ่มนุ่มแต่ว่า หน้าหาบตึงเท่าใด
อ๋อ ไม่มันคลายมันคลายริ้วรอยแล้วมันลดย่นลงเห็นไหม้
โอ
เพื่อ
เมื่อไรไหมริ้วรอยเจ้าบท
บ่ค่อยมีแบบว่า
ลดลงอะไรได้ล่ะ
ที่มีแผลนะแผลกันยังแผลก็ยังหายไปเลยครับ
อืม อืม
อืม
ค่ะ
ว่าแต่ก่อนฮะมันหลายกว่านี้บักหลายคือคือมันคลายแบบ
เออแม่น ลายอ่ะ
ปมมันหะนะเพราะว่ามันมันเลย
เออ แต่ว่าอันใช้ไปใช้ไปอาจจะดีแล้วมันก็เข้าเพิ่งได้ขัดใช้สองเทื่อนึงเนาะมันหลายอย่างหลายอะนะ
อืม จะ ฮอดเดือนเราบอกฮอดสองอาทิตย์เนาะสองอาทิตย์กว่าเออ
เออ มันหลายหลายหลายอย่างแล้วนะเขาก็ต้องสลับใส่
ครับ แต
แต่ว่ามันก็ดี
่ไอ้ไม่แต่ก็มาร์คมาร์คมาร์คอันอันนั้นยังใช้อยู่
มาร์ก
นะครับ
มาร์ค
อันมันใส่เทื่อนึงแล้วมันมาใส่เซรั่ม
อืม
โดนๆแห่อาทิตย์ละอาทิตย์ละเทื่อบ่แม่นเนาะให้ใส่
เอออันไหนอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อ
อืมมันก็ใส่เออ
ครับ ก็ใช้สบู่นี่แหละ
เออสบู่นี้ได้ดีว่ะ
เออ มื้อนี่หาก็คือ มาถ่ายให้เพื่อนกับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
อ่ารายการอาซิ อันนี้แหละนำเที่ยวนี่นำ น้องนนตายแล้วก็สิพาเข้าไปสวน ไปกินตำหงในบ้านเนาะเพื่อนพร้อมแค่เพื่อนเซาแหละ
ค่ะ อืม
นบปานไป
เออ
ดีค่ะสบู่นี่ผู้ใดก็ถามอยู่
เออ
สบู่นี่ดี
จะลองใช้แล้วมันหอมมันหอมเนาะ
ใช้แล้วมัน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 นิ่มไหม
พอจะมาเนี่ยมันก็ล้างใหม่
หอมแล้วมันมันไม่ได้เปื่อยเร็วปานนั้นเนาะ
แม่น
อืม
ใช้นิดหน่อยนึงก็ฟองหลาย
อืม
นี่
ถ้าใครสนใจก็ยังสั่งได้นะครับ
ต้องบายเบิ่ง ใส่ คู่นี้คัก
อ๋อใช้คู่นี่ครับอันนี้เซรั่มกับสบู่เจ๊
คัก แม่น
เออถ้าผู้ใดสนใจก็สอบถามได้ทางข้อความเพจก่อนนะครับ
อันเด่นมันเห็นหน้าขาวเนาะมันเลยไปขอ
เออ ไปขอมาใช้พ่อเด่นฮะ
อันนึง
ขอสบู่อ่ะ
เออ
ก้อนหนึ่งครับ
<laughs> เวิร์กนะครับการันตีบางคนบอกว่าแห้งไซหน้าแห้งเหี่ยว
ผู้ใด บ่แม่น
ถ้าคนติดตามคุณแม่จรานแต่ต้นเนี่ย มันดีขึ้นนะมันรู้สึกว่า
แม่นแต่ก่อนนี่ผู้ใดก็เว้าเขาอีคอนก็เว้าว่าหน้าตัวไปใส่อย่างคือดีขึ้นมาดีหลายแท้หนา
อืม อืม แม่นคือ
ก็เลยเอานี่ไปเฮือเบิ่ง
แต่ก่อนกับบ่ได้ค่อยได้ใช้เนาะเบิ่งมันมันพอพอแต่งหน้าแล้วมันก็เข้าหน้าของเก่า
เอาตัวก็เล่นอยู่ตัวตัวตัวกดไลค์ก็แชร์อยู่ตัวตัวก็ต้องโทรไปหาบ่าวญ้อเด้อว่าบอกเพิ่นจังซี่
อืม ครับ
เอาไปให้เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้ อยากได้อัน นี่แหละ
อ่า
อยากได้คู่กัน
เดี๋ยวเราจะมาถ่าย ถ่าย ถ่ายภาพแต่จะบ่รู้ว่าสิเริ่มถ่ายจากไหนเดี๋ยวถ่ายกับผลิตภัณฑ์
เพราะว่า เพราะว่าเฮายกให้ตัวนะเฮามีแต่ยกให้ตัวเบิดนะเฮาก็บ่อันนั้น
อืมครับ ก็ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิ
แม่น
จองเวลาเพื่อนเบิดมือมือนี่ฮะ
อืมแม่น
ให้ถ่ายคลิปให้อันนี้พร้อมแล้วก็ถ่ายรูปให้เพื่อน แล้วก็เดี๋ยวสิพาให้เพื่อนไปเบิ่งสวนให้ นำแล้วไปเบิ่ง ใบ อย่างก็ มันแซง
มันแซง
อ่า
ผักไปริ้ว
เดี๋ยวมีเมนูพิเศษนำเลยครับให้เพื่อน่
เอ อจี่ข้าวเกรียบ
จีข้าวเขียบแล้วก็ อ่า เจ้าเคยกินเจ้ากินอย่างหมักทุเรียน
<laughs> กิน
กินอย่างหมักทุเรียน อ่าสิมีเมนูพิเศษก็คือ อ่า ไม่อย่างก็ ทุเรียนเผา
อ่า
อ่าซื้อมาแล้วสองมื้อเลยเดี๋ยวมันไปเผาอยู่นั้น มาลองเหมือนกันเพราะว่าค่อยกับบ่เคยกินคือกัน <laughs> ก็สิมาลองชิมเบิ่ง
แต่บ่เคยกินถ้าว่าเผานี่หั่นบ่เคยกินกินแต่สุก
เออแต่กินกับข้าวได้เหรอหมักทุเรียน
ได้เบิด
เออ
เขาเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียน
นะครับกันเลยสิมาลองเบิ่งว่า สิเฮาสิลองเอ็ดแล้วมันสิเป็นจังไดนะ เดี๋ยวมันนั่งซับเมื่อยก่อนกินอย่างน้ำอารมณ์มีน้ำโคกได้ผมว่ามีน้ำกิน
<laughs>
เออเมื่อเมื่อกี้นี่ก็ลืมมาน้ำกินมาแต่ว่าน้ำแข็งมาเต็มอยู่ นี่ครับเบิ่งรูปบึงแห่งความรักมุมสูงถ้าผู้ใดอยากมามันเป็นประมาณนี้แหละเป็นประมาณนี้เลยเพราะว่าผมบินโดรนถ่ายตั้งแต่โดนแล้ว
งาม
หน้าหน้าฝนครับมันงาม
อืม
ครับ
กันหน้าฝนเลยนี่
แม่นครับหน้า
เนี่ยถ้าผู้ใดอยากมาก็มานี้หน้าหนาวแห้งคักหน้าหนาวนี่สิ
หน้าร้อนหน้าร้อนที่ว่าพามามันมันเออบ่งาม
อืม เดี๋ยวพ่อเด่นกับสิพาคุณแม่จลามาถ่าย เอ็ม วี เพราะว่ามันมีมุม
เพิ่นว่าเพิ่นสิมานำอยู่แล้วครับ
มันมีมุมถ่ายเขา
เพิ่นน่ะเข้าไปในบ้านเนาะ
พระสิมาไหมเหรอ
เพิ่นว่าสิมานำเบิดแล้วพาไปถ่ายอันนั้นแล้วมา
อ๋อครับ
ถ่ายเขาตำสาด
อืมเดี๋ยวเอามื้อหน้าให้เพื่อนพามาแล้วกันเพราะว่าถ่ายนี้ก็สิเข้าไปกินข้าวแล้วก็สิไปสวน ครับ เพราะว่าคิดเบิ่งว่าสิให้เพื่อนถ่ายเออถ้าถ้าพ่อเด่นมาถ่ายหลายเลยมีเรือน้ำ ให้เจ้าลงเรือ แล้วมันมีศาลากลางน้ำอยู่ฝั่งนั้นนี่ครับแล้วก็ มีทุ่ง
งามเนาะ
อยู่ตรงนี้แหละนะถ้าผู้ใด
นี่แม่มักดอก
อยากมาเที่ยวนะครับบึงแห่งความรัก The Lake of Love บึงแห่งความรักเป็น
ปีนั้น
สวนสาธารณะที่ทำให้ในหลวงรเก้า
หน้ามันก็งามกว่านี้นะ
ฮะ
นี่ครับเป็น
หน้างามกว่านี้
อนุสาวรีย์แล้วกันเป็น
เพิ่นตัดใหม่ๆมันบ่ทันละป่ง
สถานที่ที่ ทำขึ้นมาเป็นเพื่อที่ระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
อืมงาม
ก็ค่อยนี่แหละดูแลอยู่นี่ฮะ
งาม บ่
อืม
งามยังวะงามอยู่
จ้ะ มันเป็นอบตแล้วก็มาดูแลต่อเพราะว่าแต่ก่อนก็ดูแลต่อมาอยู่แล้ว ก็ให้ข้าเจ้ามาสกัดสีออกทาสีใหม่ว่าสีทาสีใหม่ว่าไง
อืม
หาขอบริจาคสี มาทาใหม่ นี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวให้เพื่อนพักจักหน่อยเดี๋ยวเราสิไป ถ่าย ภาพนิ่งถ่ายแบบ ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะเป็นจังไหนสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับโอเคไปแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ
ฝากฝากฝากแบรนด์ DEEPER หน่อยนะครับ DEEPER
ค่ะ ใส่ดีอีหลีค่ะ
ลืมชื่อไง